บ๊ายบาย
อันไหนนะ
นี่
อะไรเธอว่าอะไรฉัน
ตัวไหน ตัวไหนตัวไหน
โต๊ะนี่นะคือพี่ดิวเลยนี่
อาชีเหรอ
นี่
ตัวดำๆนี่ป่ะ
แม่
เธอว่าอะไรฉัน
หนาคือกันเลย
เธอว่าฉันเหรอ
มันเราจะน่ารักดี
เออ
เออมันก็ตายหาของมันอยู่ตายหักเลยเหรอ
เอื้อยหนูอยากได้หมอนคือเอื้อยไหม
หมอนนี่หยัง
สวยมากเนาะ มันอันใหญ่อันเหรอคะ
หมอนอันเดียวเหมือนของพี่เลย
เท่ากับของหนูไหมหรือว่าของหนูเล็ก
แพงใส่ได้อยู่นะ เพราะว่า
เท่ากัน
ทรงหัวเท่ากันอยู่นะ
มันเท่ากันแพง
บอ
แต่พี่บอกว่าแพงกันใส่ไม่ถูก
หมอนอันไหน
บอ
เธอใส่อันนี้หรือเปล่าสออกข้างใส่ไปหลัง
ไม่น้องมันใส่
หมอน
เกิน
ไว้ข้างหลังอืม
ที่ฉันใส่วันเนี้ยเหรอ มันก็ไม่รู้อ่ะ
อันเดียวอันเดิม
สวยมากแล้วก็วิกวิกตรงมากอยาก
อ๋อเขารีด
เฮ้เอจังไดจังคือเรา
เอาอันนี้เอาต่อเตารีดรีดเอา
เตารีด
บอ
วิกอะเออ
เตารีดรีด
รีดทุกวันฉันรีดทุกวัน
ถ้าอยากรีดต้องเอามาเร็ว
เอามาตอนแบบเอามาถิ่มไว้เร็วๆ
ๆเร็วๆอ่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
อ่ะ
มีเตารีด
รู้จ้างเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ไม่มีคนอันนี้ให้หนู
ชุด อย่าลืมเอาชุดมาเด้อ
อ๋อ
ราตรีอ่ะ
สงสารแม่ช่วยแม่จับ
แขนมันออก
หนู หนูก็เอามา แล้วก็เอามารีด
แม่
เอามาเร็วๆ
เอาเอาพ่อปุ๋ยนะ
เอาไหนบ้างอ่ะ
โอเคได้หรอ
ฉี่ยังลูก
เนี่ยค่ะชี้มาเร็ว
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย
โอ้ย
เจอแล้ว
ลูกดกเนาะ
ลูกดก
ตัว
ลูกดกมากเลยอะ
เพชร คณะเพชรบูลด็อกนี่จะตัวน้อยๆนั่นนะ
ๆนอนไหนคะค่ะ
มาขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อยมา
สะดวกหมามันนอนได้
ขอมือหน่อย
ก็ไม่ติว
ขอมือ ขอมือ
พวกคนสี่คน
ท่านหูจักเลยมาขอมือลูกขอมือ
นี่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 อันนี้ขอมือได้ขอมือ
โอ
นี่ขอมือได้
แม่เข้าไป้ใช่ไหมเจออะไร
อ้อนเก่ง
ห้อง
โอ
คนนะ
นั่งเล่น
อันนี้อ้อน
เลี้ยวมาปุ๊บ
้
เจอห้องนอน
คือแต่สร้างแท้
ตรงตรงไปเป็นห้องน้ำ
บ๊ายบายลูกเล็กเจอกัน
ห้องน้ำเป็นห้องครัวเป็นหลังเลยบ้านเป็นหลัง
มาขอมือขอมือ
ร้อย
ขอมือก่อนไปสร้างเนาะ
หลังใหญ่มากถามพี่เตยดิ
อะไรเหรอ
เป็นห้องเป็นบ้านหลังใหญ่เนาะพี่เตย
จริง
มีกี่ห้องคะ
มีห้องนอน
เป็นหมายถึงห้องนอนเหรอห้องนอนมีหนึ่งห้อง
ห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องรับแขก ห้องครัว
แต่นอนได้สี่คนหกร้อย
หนูไม่อยากนอนคนเดียวอ่ะ
เออใหญ่มาก
หนูไม่อยากนอนคนเดียว
ใหญ่มาก
โอ๊ยโอ๊ยทำไมไปไปไปเราเจอกันตอนเย็นเดี๋ยวอย่าลืมเอาไปให้เด้อ
วิกด้วยได้ไหมแต่วิกหนูมันยาวเท่านี้เลยนะ
เอา
แต่ว่า
สวย
อันใหม่แต่ยังไม่ได้ใส่เลย
ก็เอามารีด
โอ้
มารีดก่อน
ย
รีดตรงๆ
มาหอม
นี่ไอดิวมันอยากได้
เห็นนะ
ดิวมันมันส่วนผีสั่งอยู่บิ๊กเงี้ยวๆแพง
มาหอมแก้มก่อนเร็วๆอุ้ยจับมือไปเอา
ฉี่แล้ว วันนี้ฉี่แล้วค่ะ
อุ้ยไอ้ไม่กินยัง
เอ
ยาก
อ
เอามาเอามาหนูเป็นคนกลัวเวลาหมาหนูกินอะไรเหมือนกัน
เออ
มันฆ่าหนูจะรีบวิ่งไปเอาออกหนูกลัวมันกลืนแหม
ปะ มันเป็นลำไส้ไง
มานี่
กาโตะอย่ายิงหลาย
อีหลีเอาเฮาผู้ให้กำเนิดเด้บักลา
บักดำมาแน่
เขาผู้ให้กำเนิด
หนูก็ไม่ได้อะบักดำมันจำหนูไม่ได้อะเบิ่งให้สวย
เร็วๆเอาจุกกัน
อีกกระดาษ
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปแล้วลูก
แม่รถนะ
แล้วก็สวยเนาะ
ครับ ครับผม ครับผมบ๊ายบายครับแพง
สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเย็นค่ะ
ไม่เหม็น
บอกให้ยังว่าสิเหยียบเอวยักบาทอยู่
ไปครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ก็ละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับหำหำ
ว้ามาม
โอ๊ย
เฮ้ยอยู่เครื่องเวทีรอกูมูได้หมอ
มีคนป่วย
โอ้โห
ไว้เต้นเพลงไอ้ฮอดดีเนาะ ขอเสียงเนี่ยกรี๊ดใส่ดัง ๆ
นอนถ้าคืนไม่คงไม่ฝันให้เลยเนาะ
ไอ้ฮอดดีขอเสียงขอเสียงแดนเซอร์หน่อยกรี๊ดจังใด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอนเมื่อคืนก็ได้ฝันให้เลยเนาะ
แบบแล้วหนูนอนไม่รับอะ
พี่พี่ใส่พี่พี่โรสีเต็มที่เลย
เอาลงมา อ๋ออ๋อรู้เป็นไง
หนูว่าหนูชอบสี่อะพี่
เอ้า
สี่สี่สองสี่สามสี่
โอ้ยมันขึ้นหลุด
บออีหลีเนี่ย
บ่มัน
ฮะ
เนี่ยหนาบ่บอกละ
อ๋อแปะแปะ
ไม่แล้วพี่ชอบอยู่แล้วไง
ชอบ
ชอบไม่ชอบเลขนี้
พี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่พี่น้องสิ
ไปก็ได้เป็นมอตลก
เมียน
เบิ่งรถเพิ่น เพิ่นย้ายครัวย้ายบ้านเลยรถคันนี้
สมโนครัว
มีทุกอย่าง
บ้านไหนก่อนบ้านน้อง
บ้านโนนแพง
น้อย
บ้านน้องทุ่งน้อย
วัดอะไรนะพิมพ์วัดก่อน วัด
งานฟรีซอดแจ้งเย็นดี
เห็นมาอยู่ในโปสเตอร์
งานฟร
วัด
ี
วันนี้ทำสวย
ขอชุดผมสวยๆนะ
ส่วนเพิ่นก็ว่าลิ้นอิหยังก็
ๆวันนี้พลาดตัวไหนรู้ปะวันนี้มันลมแรงด้วยแล้วแล้วทำผม
ใช่ ก็เลยปล่อยผม
ต้องรวบ
แต่รู้
รวบบ้างอะไรบ้าง
พักได้บ่นี่โอ้พักบ่ได้
ปล่อยไม่ถูกวันไง
ลมแรงด้วย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ ตามแจกโต๊ะ
ไม่ครับ
บ๊ายบายค่ะ
อาโอ๊
เอาขึ้นรถให้นำแหน่
เอาไปโยนไว้ในรถนู่น
เดี๋ยว เอาขึ้นรถให้นำแหน่
ไม่ค่ะหมาใครก็ขึ้นเอง
โอเคโทรศัพท์วางไอ้นี้ เอาละ
แอบหนึ่งสิ รีบเหรอ
อ้าบอกขึ้นจะเอาโทรศัพท์วางนี่เอา
ฟิลเหมือนฝนจะตกเนาะ
พายุเข้าเขาบอกอยู่ แต่ว่าคงไม่ตกหรอกแต่แค่แบบบรรยากาศคือฝนสิตกซื่อๆแม่อันนี้รถพี่ฟอสนะคะ แล้วก็รถพี่ปอมแปมนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เอามาปิดข้างหลังบ่
สวยมาก
สวยอะ
หยองเจ้าของ
เพิ่น ไม่เพิ่นก็มีมุมเพิ่นถ่ายรูปเนาะเพิ่นก็รู้มุมเพิ่นแหมเออเอออะอะ
เห็นแล้ว
เออเนียนเนียนเนียน
ทำทำสีปากเยอะสวยวะ
เออ
อุ้ยหอมพี่เพลงอะตาหาหน้าไป
อุ้ยหนูหันหน้าไม่เอา
เอาไปกะทิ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 
อยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้
เอาละพัดกิน
ชาเขียวปั่น
เอาไหมเอาไหมแกเห็นมือฉัน
กะทิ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 พี่
โอ้ย
ไอกาโตะดออาหารไปเดี๋ยวเดี๋ยวกาโตะกาโตะไอหอมแล้วกาโตะกาโตะกาโตะ
เก่าฮอตหน้า
อุ้ยได้อยู่ดี
เออได้ไหมเออ
เพลงอะไร
แล้วเพลงมันขึ้นอัตโนมัติ
อุ้ยเลอะเพลงแบลแท้
ตัง
ฮะ ไปเดี๋ยวเวลากลับบ้าน
แม่ซ้ายซ้ายกระเป๋าแม่
ถ่ายกินข้าวหมดแล้วแล้วก็นอน
อยากกินชาเขียวปัน
ต่อเวลาเลยไปถึงก็ต่อ
ต่ออยู่บายบายป้าเติงไปงานเลยแม่วันนี้ไปนอนหนางานเลย
ไปแล้วหน้างานใกล้ๆบ๊ายบายกระโตะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายเออกันเนาะ
ดูน้องงองู
เรายังไม่ได้ถ่ายเลยอะ
เลอ
อืม
เลอไหลคลิปเลอะเลอ
มื้อเดินเดี๋ยวหนูมาเป็นเวน
ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเออเอาไปให้พี่เรา
เออ
กันละกันละกันละอ่ะไปให้ดูเอาไปเอาไปให้ของ
ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
สองวันสามร้อยโอนให้ตอนนี้แหละ
โอเค สองวัน เราเมื่อวานอ่ะ เราเราได้มาค่าห้องร้อยห้าสิบแล้วหนึ่งวัน
เมื่อวานคนละเท่าไหร่อ่ะ
เราคนละร้อยห้าสิบ
คนละร้อยห้าสิบก็สองวันก็คนละสามร้อย
สองวันก็สามร้อยไงแม่
เออ
รอเย็นนี้ก่อนนะแม่เผื่อ
ไม่
เผื่อได้ทิปอีก
ของอาร์มห้าห้าร้อยเด้อ
รอเย็นนี้แหละถูกหวยพอดี
ค่านี้ด้วย
วันนี้วันอะไร
วันจันทร์
ฉันเติม ค่านี้ไง
วันนี้ถูกหวย
คนละสองแต่ฉันเติมไปห้า
วันนี้ฝั่งซ้ายนะคะ อุ๊ย เลขทูบแหมเลขทูบเท่าไหร่นะ
โอ้ยฉันไม่มีตังค์จริงๆเลยนี่
โลกขุกเล่ากู้เล็ดจุด
ไม่มีเงินเลยเงินหมด
ทุกคนไปตามนะคะ
ดอกแบงค์พันในกระปุก
อีหยังก็
โลกขุกเล่ากู้เล็ดจุด
ออมสินเดี๋ยวเจอแคะ เห็น เรียกเอามาจากไหน
เลขทูบไง พวกฉันเอาทูบไปจุดคอนมะขามใส่เวทีน
อุ้ย อุ้ยหรอ
จริงแม่
ะ
เรียกอะไรนะหกเก้า
โลกหุกเล่ากู้เล็ดจุด
เออ ได้บ่
เลิศ
แปลสิแม่
หกเจ็ดเก้า หกเก้าเจ็ด
อืม หกเก้าเจ็ด สวยอยู่นะ
เจอกันนะคะ
เอาโทรศัพท์มาจับที
ใครถูกก็ติปนิดนึงหนูสัตว์นอนไม่
อุ้ย หวยลาว
ให้
แม่ว่าหนูนอน
ฮะ
ว้ายหวยลาวนี่ว่า
ไม่หลับทั้งคืนอ่ะวันเนี้ยจริงๆนะทุกคนโอ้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 
ก็หวยลาวไงเย็นนี้
แป๊บนึง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นะคะไปตามนะคะ เย็นนี้ลูกขุกเล่ากู้เล็ดจุดนะค
เนี่ยความวุ่นวาย
จับทีเอ้ย
ะเพื่อนบ้าน
คาดเดียว
ไปที่เพื่อนบ้าน
ถ้าใครถูกก็ ติปนิดนึง
เราต้องเลี้ยวไหนวะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าครับ
อุอุชิชิเดี๋ยวจะจับตัดเล็บให้หมดเลยเนี่ย เจ็บมากเลยแต่ละตัวเนี่ยเล็บอะ
อุ้ยทำไมมันใกล้จังวะสิบสี่โลเอง
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
อะไรใกล้
โรงแรมเราอะ
ก็มันก็เท่านั้นนะเธอ ฉันจับมาก็สิบสองกิโลเอง
เออแต่
แต่ว่าเรามันต้องไปยูเทิร์นไปวนรถไง เราขับวนไง
ได้ถ่ายโปรคลิปไหมเนี่ย
บ่ได้ถ่าย
โอ้ยดอก
ถ่ายบ่ทัน จะถ่ายยังไงดิวมันสองมืออย่างนี้
ก็แบบ มันกดได้ค่ะ
เนี่ยทุกคนเวลาถ่ายคลิปใช่ไหม เราก็จะกลายเป็นคนถือกล้องสองกล้องนี้ แล้วดิวเขาก็จะเข้าไปเป็นตัวละครในคลิป เราก็เลยต้องกลายเป็นแบบตากล้อง
ใช่หนูไปดู
อ
สองกล้อง
หนูไปืดู
ม
อาจจะมีมุมมองที่แบบแตกต่างกันนะคะ
หมา
ก็ไม่ได้แตกต่างมาก
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือเออ
ช่อง
ไอเดี๋ยว
เก่ง
เตยกับช่องเตยเตยกับช่องดิวนี่ก็ไม่ต่าง
ต้องโดนตีโดนตีโดนตี
ขอมือหน่อย
กันเท่าไหร่นะคะ
อย่า
มีมีหยุด
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวก
อาทิ
ขอมือหน่อยอโป
เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
อโปครับอโปครับ ขอมือหน่อย
บ๊ายบายไปเจอกันที่งานเย็นนี้นะคะ
กด อยู่เฉยๆโดน.